อ้าวพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ผมไม่ค่อยพร้อมอะไร <laughs> เอามาไปด้วยกัน 1 2 3
สวัสดีครับพวกเรา FanHub Lampang
สวัสดีครับพวกเรา FanHub Lampang เฮ้ย ใครที่คิดว่าเราอาจจะไม่มี reaction เพลงนี้ คิดผิดนะครับ
มันจะไม่มีได้ยังไง
มันก็ต้องมีอยู่แล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ทราบกันอาจจะช้ากันนิดนึง ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ช่องเราอาจจะไม่ได้อิงตามกระแสละ เน้นด้วยใจรักแล้วกัน <laughs> ประมาณนั้น วันนี้เราจะมา reaction เพลงอะไรครับ
ยูอิจิกาสึโนะอังกฤษครับหรือว่า
อ๋อมันอ่านว่างี้เหรอ
ใช่
อีกทีได้ไหม
ยูอิจิกาสึโนะอังกฤษ
อ๋อ หรือกำไลข้อเท้าแห่งความทรงจำ
ใช่แล้ว
ที่เมมเขาจะบางทีน้องเพลิร์นเงี้ย ก็จะจำเป็นกำไลข้อเท้าเดือน 11
ใช่
เพราะว่าเอาชื่อของภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยมาปนกัน อย่าง
คือถ้าแปลตรงตัวมันคือนั่นแหละก็
นั่นแหละ มันก็คือตรงนั้นแหละ คือผมยังมักจะเรียกเพลงนี้ว่าเพลง 11 กัตสึโนะอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าเพลงนี้ความสำคัญแน่นอนมันคือหนึ่งในเพลงของ General Election นะครับ
อืม
ปี 2025 นี้นะครับ เพลงแรกของเซมบัสึก็คือเพลง Color Con Wing นะที่แพนเค้กเป็น center เพลงต่อมา
โชฮัตสึโนะ
อาโอโซระ
อ่า ความท้าทายที่ปลายฟ้า
ซึ่งมีพี่เอิญเป็น center นะฮะ แล้วก็มาถึงเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงของน้อง Next Girl นะครับ ก็คือเป็นเซมบัสึชุดที่3มาแหละเรียกให้เข้าใจง่ายๆนะ
อืม
ก็เลยเป็นเพลงที่3ใน GE นี้นะ ก็คือจะได้น้องน้ำมนต์
ใช่
เป็น center เพลงนี้ก็คือเป็นคนเลือกเพลงนี้นะครับ ต้องมาคุยกันว่าเพลงนี้มัน ความสำคัญมันอะไรยังไงสิ original มาจากไหน
มาจาก AKB48 ครับ ตรงกับซิงเกิลที่50แล้วก็เป็นซิงเกิลแก๊สของวัตานาเบะมายุด้วย
อ๋อ อ๋อเหรอมายุยุนะ
ใช่
โอ้โอเคโอเคผมรู้ว่าเป็นซิงแกแต่ผมไม่แน่ใจว่าใครอะไรยังไงเนาะแต่ผมเมื่อกี้ผมแอบแปลกใจนิดนึงเพราะเพลงนี้ มันฟังผ่านหูมั่งละเพราะว่า จากวันที่เพลงมันปล่อยหรือกระทั่งก่อนหน้าก็ตามอ่ะคือมันมีมาให้เราเข้าหูเยอะมากแล้วแต่ผมมายังไม่ได้ฟังจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าดนตรีมันน่าสนใจมันตื้อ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 อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกผมก็นึกว่าไม่ใช่ AKB
อืม
เพราะว่าใจเรานึกว่า AKB มันจะออกแบบ J-Rock J-Rock ตลอดเวลาอะไรเงี้ยอ๋อนี่เป็น AKB นะซิงเกิลที่50อ๋อ พองานถ้ามันเป็นซิงเกิลแบบล่ำราอย่างเงี้ยเพลงมันน่าจะเศร้า
น่าจะนะ
มันน่าจะมีความเศร้า
เหมือนผมก็เคยไปอ่านคำแปล แบบผ่านๆนะยังไม่ได้แบบ ลง detail กับมันก็ดูมีอะไรอย่างนั้นอยู่แต่
ลงลึก แอดสามได้ดู MV ต้นฉบับไหมของ AKB
ยังไม่ได้ดูเลยครับเคยแต่ฟังเพลง
ผมไม่เห็นผ่านนิดนิดเลยอ่ะแบบผ่านแบบวูบเลยอ่ะเหมือนก็เหมือนจะเน้นไปทางที่มายูยูเป็นหลัก
มันจะถ่ายที่ทะเลมั้ง
นะ ประมาณนั้นประมาณนะฮะก็เลยโอเควันนี้เราอาจจะไม่ได้มาเปรียบเทียบ ต้นฉบับกับของ BNK มากนักนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่โฟกัสกันที่ BNK ดีกว่ามาพูดถึงสมาชิกของเพลงนี้กันก่อนครับ เป็นสมาชิก Next Girl
ครับ
ครับผมมีใครกันบ้างครับอาร์มี่ต่อไปเป็น
จริงๆครับผม
โอ้ยน้องพราวครับ
มารีนครับ
ซินดี้
แพทครับ
น้องแนวครับแนวยา
ลูกเกดครับผม
แล้วก็เกลย่าเอาผมแยกไปซะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> โอเค
น้องเพลินครับ
เอ้ยแล้วก็ไข่มุกครับ
เนี่ย
สุดท้ายก็เป็น
น้ำมนต์ครับผม
center ของเราเองนะฮะ ก็มีทั้งหมด12คนนะฮะก็เป็นเซมบัสึที่ได้ รับ เขาเรียกอะไรคะแนนโหวตเนาะ ก็ผมว่าน่าสนใจเพราะว่ามันมีทั้ง CGM มีทั้ง BNK หลายๆรุ่น นะฮะก็ทำให้เพลงนี้มันน่าจะมีส่วนผสมที่ผมว่ามันอาจจะเป็นส่วนผสมใหม่ๆนะเหมือนที่เราเห็นมาแล้วในคำท้าทายที่ปลายฟ้าเงี้ยก็แบบก็มีการเอานีย่าไปเต้นแหวนอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็น่าจะได้เห็นความหวานความเศร้าบางอย่างที่แบบน่าจะไม่เคยได้เห็น แบบจากมารีนเงี้ยซินดี้เงี้ยหรือว่าแบบว่าจริงๆเงี้ยผมว่ามันน่ามีอะไรจับตาแต่ด้วยความว่า ช่องเราอาจจะแบบถ่ายเพลงนี้ช้าหน่อยมันมีกระแสมาเยอะมีกระแสมาเยอะไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่นั่นหนาหูมาก
อืม
ถือว่านี้เรามาพิสูจน์แล้วกันว่าเรารู้สึกยังไงนะเรียกว่าเรารอจะ react จริงๆอ่ะ
อืม
ตั้งแต่วันที่ออกจนวันเนี้ย ผ่านมากี่วันไม่รู้แล้วเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งละ
ประมาณนั้นก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ดูจริงๆเลยรู้แค่มันมีภาพประมาณเหมือนโบสถ์เหมือนอะไรนะนิดๆนะ
อืมอืม
ก็มาดูกันว่าเขาจะตีความเพลงนี้ยังไงนะครับเนื้อหาก่อนนิดนึงเนื้อหาเนี่ยเข้าใจว่าเพราะว่าเพลงนี้มันดังเนาะเนื้อหาพอจะรู้มันอยู่แล้วเนื้อหาของเพลงมันพูดเหมือนกับว่าเป็นความรักครั้งเก่าของคนพูดในเพลงอ่ะเจ้าของเพลงเงี้ยว่าเหมือนกับว่าเนี่ย ทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปละความรักเราไม่เหมือนเดิมละแต่ว่ากำไลข้อเท้าที่เธอให้ฉันเมื่อเดือน11อ่ะฉันก็ยังใส่มันอยู่นะ
อืม อื
เพราะงั้นมันน่าจะเป็นความรักที่ลืมไม่ได้ลืมไม่ได้ต้องเศร้าแหละผมว่านะเอ้าแอดสามเราเอายังไงดี
ม ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
ไปเลยนะ
ไป อ่า
ไปเลยแล้วกันครับ
ครับ
นี่ไงโบสถ์จริงๆด้วย เฮ้ยเดินเข้าพิธีว่ะ โอ้น้ำมนต์เจ้าสาวเหรอฮะ โอ้มี โดน
โอ้จริงๆสวยมาก
โอ้ยโอ้ยมาลินแพท น้องแนว ลูกเกด ตามเงี้ยวซินดี้แพลวนี่ ก็ภาพก็สวยนะฮะสวยสวย
อืม
อ๋อทุกคนก็เข้าร่วมพิธี อืมสวยทุกคนเลยนะ
อืม
เอาโยนเลยไม่รอเจ้าบ่าวเลย อ่า ทุกคนดูสวย สถานที่ก็สวยฮะ อืม สิ่งนี้น่ารักดีนะทุกคนหลับ น่ารักดีอะ
อืม
เพลงมันน่ารักอะโดยพื้นฐานอะ เฮ้ยซีนนี้เลือกน้องพราวมาเป็นคนนำเสนอถือว่าดี อืม ไอ้ท่าน่ารัก ผมว่าซีนเมื่อกี้ยังไม่ค่อยเป๊ะ แต่สถานที่น่ารักนะ อืม ขอส่งเธอที่บ้านเขาก่อน อืม
เจ็บอยู่นะ
อ้าว โยนไปแล้วต้องเก็บขึ้นมาเองเหรอ
เขาจะ ระบาดไป
จะบาไปกับเขาซะแล้ว
มีแฟนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ดี อันนี้ดี เป็น transition ที่ดีเลยนะฮะ เอ้ย จบแล้วนะครับ ก็ คือโอเคผมเข้าใจละ ผมเข้าใจที่กระแสมันค่อนข้างจะหนาหู นะ เรื่องว่าแบบ MV ไม่มีอะไรเลย
อืม
มันเขามีคำนี้กัน เขามีคำนี้กัน คือดูผ่านๆอ่ะ มันเหมือนเป็น dance performance MV เอาที่ผมนึกไวๆก็คืออย่างตอนยุค First Rabbit First Rabbit จะมีเส้นเรื่อง แล้วเขาก็ปล่อยอันที่มันเป็น dance performance MV มาด้วย เพื่อจะได้เห็นท่าชัดอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็น dance อย่างเดียวเลย มันไม่มี storyline เนาะ เมื่อวานมันมีแบบเพื่อนๆใน FanHubLampang เราท่านหนึ่งเนาะเขาก็พูดถึงว่า เอ้ยจริงๆอ่ะมันควรจะวาง storyline ว่าแบบว่าให้น้ำมนต์เนี่ยมางานแต่งงานของ แฟนเก่า
อืม
อะไรแบบนั้น ผมก็เห็นด้วยนะ ผมก็เห็นด้วยนะ มันก็น่าจะดี ถ้าเราจะมองว่าเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงดราม่าเรื่องของแบบ คือจริงๆเพลงนี้มันค่อนข้าง มันใส่เรื่องของเรื่องความเป็นผู้ใหญ่ไปเยอะหน่อย เรื่องแบบว่าความสัมพันธ์ที่มันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ถ้าเรามองอย่างนั้นก็ได้ ก็คือเหมือนกับเลี่ยงดราม่าแล้วกัน ไม่ต้องมีพระเอก ไม่ต้องมีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็จริงๆมันก็มีหลาย MV ที่ผ่านมาของ 48 ที่แบบใส่เรื่องของความสัมพันธ์เข้าไว้ เอาง่ายๆอย่างของแพนเค้กอะครับอิวาเกะเมบี
อ่า
อันนั้นเขาก็อัดระบุตรงๆนะ ว่ามีเหมือนมีผู้ชายคนหนึ่งประมาณนั้น อันนี้จริงๆก็น่าจะทำได้ แต่เขาเลือกจะไม่ใส่ ผมก็ไม่มั่นใจว่าทำไมมันถึงไม่มีการใส่ storyline เข้าไป ก็ไม่แน่ใจว่าหลังบ้านเขายังไง จริงๆหลังจากที่ MV ปล่อยอ่ะ
อืม
มันมีการอธิบายประเด็นอยู่
อืม
โดยน้องน้ำมนต์นั่นแหละ มีอยู่ ซึ่งเดี๋ยวคงต้องไปหาอ่านเอา อันเนี้ยเอาเบื้องต้นก่อนที่ผมดูเนี่ยผมรู้สึกว่าซีนที่มันเป็นท่อน bridge อะครับมันมีคำว่าความทรงจำอยู่จริงๆตรงนั้นอะถ้าใส่เข้าไปอะว่าให้เห็นเป็นภาพ flashback
อ่า
flashback ถึงความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะคืออาจจะไม่ต้องถ่ายเยอะไม่ต้องถ่าย storyline เยอะ แล้วถ้าเป็นผมนะผมจะแบบว่าให้การที่เขามาเต้นเนี่ยมันเหมือนแบบเพื่อนๆอ่ะรู้ว่าน้ำมนต์อ่ะแบบเหมือนไมค์เบรกไปละ คือแบบ ฉันจะได้แต่งงานอยู่แล้วแต่ไม่ได้แต่งเพราะว่าเขาไปกับคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลย ชวนเพื่อนๆมา
อ่า
หลุดไปแล้วอะที่โบสถ์นี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ได้นะผมว่ามันก็ dark ดีแล้วมันก็แบบเป็น dark แต่ เคลือบฉาบไว้ด้วยความสดใส คือมันไม่มีใครอยากยอมรับความจริงอะไรแบบนั้นเนี้ยจริงๆผมว่าอย่างนั้นก็ได้ไอ้สามว่าไงดีกว่า
ถ้าตัดเรื่องไม่มี storyline ออกไปผมก็คิดว่ามันก็เป็น
อืม
MV ที่ดีแหละ
อืมอืมอืม
ใช่ถึง production อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าสองตัวที่ผ่านมาเนาะแต่ว่า
ใช่ใหญ่ไม่ใหญ่
มันก็แบบดีในสเกลของมันอ่ะเออเออใช่
อืมอืมอืม คือเหมือนเขาวางกรอบสเกลมาแล้วสเกลงานมาแล้วว่าแบบว่าเอาประมาณนี้เอาประมาณนี้เพราะด้วยหนึ่งคือเพลงมันไม่ได้ต้องใช้พลังเยอะฮะ มันไม่เหมือนอย่างเอาโซล่าเนาะที่แบบว่า มันต้องแบบโหเขาวางว่าเป็นนักบิดอ่ะมันก็ต้องแบบใช้พลังใช้อะไรอย่างเงี้ยภาพเพิ่มมันต้องใช้เยอะแต่อย่างเพลงเนี้ยด้วยทำนองผมว่าแค่ฟังก็ชอบแล้วนะคือแบบด้วยทำนองเนื้อหามันก็ดีมันมีลูกคอร์ดที่เท่ๆอยู่ที่แบบว่าแค่แบบฟังก็เพลินแล้วมันอาจจะไม่ต้องแบบใช้ตัว storyline เข้ามาช่วยก็ยังได้อะไรเงี้ยถ้าเรามองแบบนั้นนะมันก็พอ
แต่ก็แอบเสียดายแหละนิดนึงนิดนึง
มันแอบรู้สึกเหมือนมันไม่สมบูรณ์ไหม
อ่า
มันแอบแบบเอ๊ะ มันขาดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมกำลังลอง เลื่อนๆนะไม่รู้จะเจอไหมถ้าเจอเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกันน่าจะอันนี้อ่ะไหนๆเจอละพูดสักนิดนึง ก็คือ นี่ไงใกล้เคียงฮะใกล้เคียงกับที่ผมคิดไว้
อืม
น้ำมนต์บอกว่า ใน story ของ MV เนี้ยคือมันมีน้ำมนต์คนเดียวที่เป็นคนจริงๆที่คิดไปเองว่ากำลังจะได้แต่งงาน
อืม
ส่วนคนอื่นอ่ะเหมือนเป็น fairy
อ่า
แบบมาช่วยแบบลำตามนั้นไปอะไรเงี้ยหรือถ้ามอง dark ๆหน่อยอาจจะเป็นแบบความเพ้อก็ได้เพ้อว่าเห็นเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่คิดไปเองน้ำมนต์บอกนะซีนสุดท้ายที่เดินไปเก็บดอกไม้ตัวเองโยนคือยืนยันว่าไม่มีใครอยู่นั้นเลยนอกจากตัวน้ำมนต์เอง เฮ้ยขนลุกนะฮะขนลุกนะครับMV เขาถ่ายนานมากแล้วฮะถ่ายก่อนโชคัตสึวันหนึ่ง
อื
เหตุผลที่ไม่ถ่าย MV ที่ทะเลเพราะว่าเป็นช่วงฝนตกหนักไปมันก็เป็นข้อจำกัดเนาะมันก็เป็น condition ของช่วงเวลานะฮะ สถานที่ที่ถ่ายอ่ะก็ยังมีฝนตกนะ ไม่ใช่โบสถ์แต่ว่าเป็นคาเฟ่ที่สามารถจัดงานแต่งได้นะครับผม แล้วก็มีรายละเอียดนิดนึงที่เสริมเข้ามาผมชอบมากนะครับก็คือรายละเอียดในด้านการ production นะเพราะน้ำมนต์ตอนแรกไม่มีสร้อยคอมันดูโล่งๆนะครับพี่พีค นะครับพีค BNK48 ของเราก็เป็นสไตลิสต์ไง คุณภูสิตาก็เลยแบบเอาสร้อยที่ตัวเองใส่อยู่มาใส่ให้มันดูอะไรมากขึ้นนะถ้างั้นผมว่า ผมเข้าใจมันผมว่าผมเข้าใจ MV นี้คือมันไม่ได้ชัดเพียงแต่ว่ามันตีความได้
อืม
ไปมามันสนุกดีนะมันตีความได้ว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมมันถึงไม่มี storyline ทำไมมันถึงจบแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ผมแอบได้เรื่องสัญญานี้ซีนที่ทุกคนหลับหมดอะแต่ว่าน้ำมนต์ตื่นอะมันชัดมากว่าคือคำว่าหลับมันหมายถึงเพ้อจินตนาการมันไม่จริงคือทุกคนไม่จริงแต่น้ำมนต์เป็นคนเดียวที่ตื่นและรู้ความจริงว่าทุกวันนี้มันไม่มีความรักนั้นเหลืออยู่แล้ว ผมว่า
คนลุกอีกแล้ว
เอ้ยผมว่าเป็นสัญญาที่ดีคือมันอาจจะดูเหมือนแบบทำทำไมอย่างเงี้ยบางคนอาจจะคิดว่าถ่ายทำไมอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราตีความได้มันก็เป็นซีนที่ดีเลยอ่ะ
อ่า
จริงนะ คือมันเลือกที่จะแบบไม่เล่าตรงๆผมรู้สึกว่ามันไม่รู้สิมันลึกๆมันเพลงนี้มันแอบมีความ sexual affair บางอย่างครับมันมีความเล่าถึงความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างลึกอ่ะเขาก็เลยพยายามที่จะเลี่ยง storyline ทั้งหมดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโดยการแบบถ่ายแค่ซีนที่มันอันนี้แล้วประกอบกับ condition ที่เรื่องฝนเรื่องอะไรอาจจะงบด้วยอะไรด้วยเงี้ยข้อจำกัดต่างๆก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ก็ติดนิดหน่อยเองผมว่าถ้าเกิดสมมุตินะนิดเดียวเลย ถ่ายแบบนี้แหละแต่ถ้าช่วงที่เป็นท่อน bridge อ่ะเขาใส่ flashback นิดเดียวให้เราเข้าใจว่ามันมีเคยมีเรื่องความรักนี้อยู่จริงๆอ่ะผมว่ามันจบผมมันตอบจบเลย ก็โอเคจริงๆแล้ว ก็เป็นเพลงที่ผมชอบอยู่ดี มันชอบมาก่อนแล้วอะเพลงมันเพราะนะเพลงมันเพราะมันเป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้ยินสไตล์นี้จาก 48 Thailand นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เวอร์ชั่นที่ผมว่าดีที่สุดอะต้องเป็นเวอร์ชั่นของน้องกุเรสึ
11月のアンクレット今でも外せない。君にもらったあの日の二人のシークレット。さよならにこんにちは。僕より優しい人と出会えたのはしょうがないって諦
Crazy Grace นะฮะ ก็คือน้องแคนดิเดต
ใช่
รุ่นที่
หก
แคนดิเดตรุ่นที่ 6 นะครับ ก็พอดีว่าหลังจากที่ <coughs> น้องๆได้มาแคนดิเดตกันไปนะ ก็เราก็มีโอกาสที่จะได้เจอน้องในงาน8 ปีนะครับ แล้วก็ได้ติดตามโซเชียลน้อง ก็ได้เห็นว่าน้องน่ารักมากนะ น้องพยายามที่จะcover เต้น cover เพลงของ 48 อยู่ แปลว่าน้องยังไม่หมดไฟ ก็ผมได้ไปดูเวอร์ชันนั้นแหละ เลยรู้สึกว่าชอบเพลงนี้ขึ้นมาเลย
ส่วนตัว
<laughs> ไม่หรอกก็นั่นแหละรู้สึกว่าทำให้เพลงนี้ดูน่าสนใจ แล้วก็รู้สึกว่าที่น้องเต้นนั้นดีมากนะครับ ดีมากดีมากก็รอดูกันต่อไปว่าจะยังไงนะครับ ส่วนเพลงนี้ก็รวมๆอ่ะถ้าแบบไม่ติดเรื่องที่มันขัดใจหรืออะไรที่ชาวบ้านเขาเป็นอ่ะ ผมว่าผมชอบนะ มันก็สวยอ่ะมันก็ดูงดงามดีอ่ะ ก็ถือว่าดีถือว่าดีเลยฮะแล้วก็ได้เห็นที่เราพูดกันไว้ ได้เห็นมุมหวานๆใหม่ๆของน้องๆอะไรเงี้ยปามี่อยากจะเข้าเลย แต่ว่าแบบมารินแพทก็อาจจะเป็นมุมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยทินดี้อย่างเงี้ยหรือจริงๆลูกเกดเงี้ยจากที่เต้นแรงๆกันมาเงี้ยก็ได้เห็นมุมหวานๆผมว่าดีออกก็ถือว่าดีนะ แอดสามชอบไหม
ชอบครับ มีโอชิผมตั้งหนึ่งสองสามคนเลย
โอ้ยเดี๋ยวนะมีไข่มุก
มีแนวแล้วก็เกย่า
อ๋อ โอเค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 เฉียบคม โอเคฮะก็น่าจะประมาณนี้นะไม่ต้องเยอะเราก็ถือว่าเราตีความตามที่เราเข้าใจละ โอเคก็หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะยังไง เพราะว่าช่วงที่เรา react กันเนี่ยมันเป็นช่วงที่มันมีคอนพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chapter Next นะครับของน้องๆรุ่นต่อๆไป แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูคอน
มินาโตะซังคิว
ซึ่งเป็นคอนเหมือนกับคอนประกาศอำลาของ
ซีเจม
CGM รุ่นที่ 1 นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ต้องรอดูอ่ะ ผมว่าก็ถ้าเรื่อง React นะ เร็วสุดก็น่าจะได้ React ของรุ่นที่ 4 CGM
อืม
นะเพลงเพราะว่าเขาประกาศกันเมื่อวานแล้วว่าเพลงอะไรนะ
เฮตาเรตาชิโยครับ
สิ้นสุดทางแพ้
อ่า
แล้วก็รวมถึงของรุ่น 6 ด้วย แต่ชื่อยาวยังไม่มีชื่อไทย ก็น่าจะได้ react กันนั้นนะครับ มีข้างหลังบ้านอะไรเขาก็ส่งมาถามว่าเมื่อไหร่จะ react นู่น react นี่ใช้เวลากี่เดือน ก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วกัน ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันเนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่สนับสนุนเรานะครับ แล้วก็ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้แบบบางทีเราลงช้าก็อาจจะแบบว่าไม่ hype แล้วบ้างอะไรเงี้ย แต่หวังว่าถ้าเราตีความหรือเราวิเคราะห์อะไรไปเนี่ย จะทำให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็ดีใจนะเราพูดถึงคนแต่งไปยัง
ยัง
นิดนึงแล้วกันไหนๆก็อันนี้เหมือนเดิมไทย arrangement โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิม ช่วงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือ คนแปลเนื้อเพลงก็ยังเป็นพี่แมนตนุภพโนทยานนท์นะครับ ก็ดีผมว่าเท่าที่เมื่อกี้เรามีการกดอ่านเนื้อเพลงด้วยเนาะ ก็เพราะ นี้แทบไม่หลุด แล้วก็MV ก็ยังเป็นคุณเก่งกาจนั่นแหละ เก่งกาเดสเนาะ ก็ถ้าเราเคยเห็นว่าผลงานช่วงที่มันผ่านมา ไม่ว่าจะเพลงนั้นเพลงนี้เพลงนี้เพลงนั้นเนี่ย มันดีอ่ะ มันก็ไม่ได้แปลว่าเพลงนี้ไม่ถูกใจแล้วมันจะไม่ดีอ่ะ ผมว่าเขาก็ยังทำได้ดีอย่างตอนซีนสุดท้ายที่มีการ
อืม
transition อ่ะ ก็ดีดีมากๆนะฮะ เอ้าถ้าเกิดใครคิดเห็นเหมือนเราต่างจากเราหรือมีอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะคอมเมนต์กันมาในช่องคอมเมนต์ได้ แล้วก็ที่จะ
Subscribe ครับผม
กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้งกิ้งนะฮะ ก็ <laughs> หวังว่าจะยังติดตามกันอยู่นะ ก็ยังไงก็ทำด้วยใจแล้วกัน เราไม่ได้มีรายได้อย่างนี้นะ ทุกคนก็ตอนนี้ทีมงานเราก็ทุกคนมีภาระปะปังเยอะมากจริงเยอะมากจริง แต่ก็ยังทำอยู่นะครับ ยังไม่ทิ้งไปไหนเพราะว่าเราก็ยังรักน้องๆ 48 Thailand เหมือนเดิมนะครับผม รวมถึงจักรวาลที่เกี่ยวข้องต่างๆโอเค แล้วก็พูดคุยอะไรได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
Facebook ครับ
แล้วก็ X ครับผมยังไงก็มาพูดคุยกันนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับผม ไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ